สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆเข้ามาชมสวน เดี๋ยวจะมาดู ต้นไม้ชนิดหนึ่งครับ ที่ผมปลูกเอาไว้เมื่อ ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้ว นะครับ ก็คือต้นกระถินเทพา กระถินเทพานะครับ เป็นต้นไม้ ในตารางของ ประเภทสะสมคาร์บอนนะครับ เป็นอันดับต้นๆ ซึ่งต้นไม้ ชนิดนี้เนี่ย สามารถกักเก็บ คาร์บอนได้ ในปริมาณที่สูงครับ และเป็นหนึ่งใน 58 ชนิด ของต้นไม้ที่ สามารถขายเป็น คาร์บอนเครดิตได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าการเจริญเติบโตเขาเป็นยังไง นะครับ ต้นที่อยู่ข้างหน้าผม ตรงนี้นะครับ ต้นนี้ นะครับ อายุประมาณ2 ปีกว่าๆความสูงตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ4 เมตร กระถินเทพาเนี่ย เป็นต้นไม้ที่เขาต้องการแสงพอสมควร นะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่า ต้นที่ ได้แสงเต็มที่เนี่ย จะมีการเติบโตที่ดี นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ เกือบ4 เมตรเนี่ย2 ปี กว่าๆเท่านั้นเองสูง4 เมตร แต่ต้นถัดไปห่างกัน3 เมตร 3 เมตรนะครับ ต้นละ ห่างกันประมาณ3 เมตร ผมเปรียบเทียบให้ดู3ต้นนี้ นะครับ ต้นกลางนี้นะครับ สูงไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ประมาณ3 เมตร โดนแสงน้อยหน่อย แต่ว่าต้นถัดไปครับ นี่ครับ อันนี้โดนแสงน้อยครับ โดนร่มเงาของ ปาล์มบัง ต้นนี้ครับ สูงที่ประมาณ2 เมตร อันนี้เห็นได้ชัดเจนครับว่า แสง มีผลต่อการเจริญเติบโต ของต้นไม้ เป็นอย่างมาก ฉะนั้นแล้วถ้าใครจะปลูกกระถินเทพา ต้องให้เขาได้รับแสงครับ แล้วเขาจะเติบโตได้เร็วมาก นะครับ เขาจะยืดเร็ว สองต้นนี้ยืดเร็วมาก ผมก็คอยตัดแต่งกิ่งเขานะครับ ให้เขาเนี่ยมีลำต้นที่ตรง แล้วก็กิ่งก้านเขาเนี่ยไม่เกะกะ ใครที่จะปลูก กระถินเทพานะครับ เพื่อขายเป็นคาร์บอนเครดิต นะครับ อันนี้ อยู่ในตาราง ที่ บริษัทอบก.เนี่ย เป็นองค์การมหาชนเนี่ยกำหนดเอาไว้58ชนิด นะครับเพื่อนๆลองไปศึกษา หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับว่า ถ้าจะปลูกกระถินเทพาเพื่อ ขายคาร์บอนเครดิต นะครับก็ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ นะครับ ที่แน่ๆ เขาต้องการแสงมากพอสมควรครับ ถ้าอยู่ในร่มเงา แบบนี้ ไม่ดีแน่ครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นสองต้นอันนี้หนักเลยครับ ไม่เจอแสง นี่ครับ แค่อกผมเอง นี่ครับ ไม่ยืดไม่ไปไหนมาไหนเลยครับ2 ปีปลูกพร้อมกันครับ บางต้นก็ตายไปแล้วก็มี กระถินเทพาต้องการแสงครับถ้าใครจะปลูก ต้อง โดนแสงนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้เป็นข้อมูล